ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน Math for Kids เรียนคณิตกับครูฝนนะคะ สำหรับวันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมกัน ค่ะ เรื่องของความสูงเนี่ย คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆลองนึกถึงนะคะ ตอนที่เรามาโรงเรียนแล้วคุณครูก็ให้ไปวัดความสูงของตนเองใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องยืนชิดติดกับเครื่องวัดความสูงนะคะ หรือว่าคุณครูจะเรียกง่ายๆก็คือลำตัวตั้งตรงนะคะ หรือถ้าในคณิตศาสตร์ก็จะใช้คำว่าลำตัวตั้งฉากกับพื้นนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะวัดความสูงกันแบบนี้เนาะ ค่ะ ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งที่คุณครูยกมานะคะ ผู้ชายที่ยืนแบบนี้นะคะ เขาก็มีความสูงนะคะ แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ความสูงที่มันตั้งตรงนะคะ ตั้งฉาก มันก็จึงไม่ใช่ความสูงที่แท้จริงของผู้ชายคนนี้นะคะ จากภาพต่อมานะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ผู้ชายคนนี้เป็นคนคนเดียวกันเลยนะคะ แต่ลักษณะการยืนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเด็กๆลองดูซิว่าส่วนสูงอันไหนที่เป็นส่วนสูงที่ตั้งฉากและเป็นส่วนสูงที่แท้จริงนะคะ ภาพที่คุณครูจะเฉลยนะคะ ก็คือภาพตรงกลางเนาะ อันนี้ก็คือส่วนสูงที่แท้จริงนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ สมมุติว่าคุณครูให้สามเหลี่ยม CAT เนี่ย มีส่วนของเส้นตรง AT เป็นฐาน ดังนั้นเราก็จะได้มุม C เนี่ยเป็นมุมยอดนะคะ ฐานยอดนะคะ เราก็จะได้ความสูงก็คือเราจะวาดจากจุดยอดมุมนะคะ ลงมาหาที่ฐานนะคะ จากจุดยอดมุมมาที่ฐาน แล้วก็จะเจอจุดจุดหนึ่งนะคะ สมมติว่าเราให้จุดนี้มีชื่อว่าจุด M นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง CM เนี่ยเป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ ส่วนสูงก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมุมมาตั้งฉากกับฐานนะคะ เราก็จะเรียกมันว่าส่วนสูงนะคะ คุณครูเน้นย้ำนิดนึงว่าต้องตั้งฉากนะคะ เวลาวาดเนี่ยนักเรียนพยายามหาอุปกรณ์ฉากมานะคะ ต้องตั้งฉากนะคะ ดังนั้นความสูงของส่วนสูงเนี่ยเราก็จะเรียกมันว่าความสูงนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ รูปสามเหลี่ยม ยตน มีส่วนของเส้นตรงยนเป็นฐานนะคะ ก็จะมีมุมตเนี่ยเป็นมุมยอด ดังนั้นส่วนสูงจากที่คุณครูบอกลากจากจุดยอดมุมมายังฐานนะคะ ดังนั้นก็จะเกิดจุดหนึ่งจุด คุณครูสมมุติว่าให้ชื่อจุดนี้เป็นจุดบนะคะ เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรงตบเนี่ยเป็นส่วนสูงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ รูปสามเหลี่ยม PRT มีส่วนของเส้นตรง PT เป็นฐานนะคะ ตอนนี้เราให้ส่วนของเส้นตรง PT เป็นฐาน เราก็จะได้มุม R เนี่ยเป็นมุมยอดนะคะ ส่วนสูงนะคะเราก็จะวาดแบบตั้งฉากจากจุดยอดมาที่จุด T นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ RT เป็นส่วนสูงค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ รูปสามเหลี่ยม LOV นะคะ มีส่วนของเส้นตรง VL เป็นฐานนะคะ ดังนั้นเราจะได้มุม O เนี่ยเป็นมุมยอด เราก็จะหาความสูงโดยที่เราจะลากเส้นตรงจากจุดยอดไปยังฐานนะคะ ดังนั้นจุดนี้คุณครูจะให้ชื่อว่าจุด E นะคะ เราก็เลยจะมีส่วนของเส้นตรง EO นะคะ เป็นส่วนสูงนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อมาเลยนะคะ รูปสามเหลี่ยมมวย จะมีส่วนของเส้นตรงยมเป็นฐานนะคะ ไม่ว่าฐานอยู่ไหนนะคะ เราก็จะต้องหาส่วนสูงให้ได้หมดเลยนะคะ ดังนั้นในเมื่อส่วนของเส้นตรงยมเป็นฐาน เราก็จะได้จุดยอดก็คือจุดวนะคะ ความสูงหรือว่าส่วนสูงเนี่ยก็จะลากจากจุดวไปหาฐาน ดังนั้นเราก็จะให้ตรงนี้นะคะเป็นชื่อจุดลอก็แล้วกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ส่วนสูงก็คือส่วนของเส้นตรงลวนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะคะ สมมุติว่าเรากำหนดให้สามเหลี่ยมกดหนะคะ มีส่วนของเส้นตรงหกเป็นฐาน ดังนั้นเราจะได้มุมดเป็นมุมยอดนะคะ ทีนี้เด็กๆจะเห็นว่าถ้าเราลากเส้นเนี่ย เราจะไม่สามารถลากเส้นตรงไปหาฐานได้นะคะ เราจึงต้องต่อเส้นตรงออกไปอีกหนึ่งเส้นนะคะ และเราก็วาดเส้นตั้งฉากได้แล้วนะคะ ดังนั้นเราจะมีส่วนของเส้นตรงฟอดอเป็นส่วนสูงนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆลองไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะอยู่กันที่แบบฝึกหัดเรื่องส่วนสูงและความสูงในหน้า 12 แล้วก็หน้า 13 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในตัวอย่างหน้า 12 เนี่ยคุณครูจะทำข้อคู่นะคะ ส่วนเด็กๆเนี่ยฝึกความเข้าใจโดยการทำข้อคี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อ 2 กันก่อนเลยนะคะคำสั่งก็คือให้เราระบุฐาน ส่วนสูงและความสูงนะคะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ในเมื่อเราจะเห็นฐานเราก็ดูสัญลักษณ์ตั้งฉากนะคะ ดังนั้นเราจะได้ฐานเป็นส่วนของเส้นตรง DR นะคะ ดังนั้นความสูงต้องตั้งฉากใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ฉากอยู่ตรง SD นะคะ ดังนั้นส่วนสูงของเราก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง SD นะคะ ความสูงเขากำหนดมาให้แล้วตรงนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เขาเขียนมาให้แล้วความสูงก็คือ 4.6 นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ความสูงคือ 4.6 ต่อมานะคะ ข้อ 4 นะคะ คำสั่งเดิมเลยก็คือระบุฐานส่วนสูงและความสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฐานกันก่อนนะคะ ฐานเนี่ยคุณครูให้ส่วนของเส้นตรง PG เป็นฐาน ดังนั้นส่วนสูงเนี่ยเราจะยังไม่สามารถลากได้เลยนะคะ เราก็ต้องต่อส่วนสูงไปนะคะ เพื่อจะวาดเส้นตั้งฉาก และเราก็วาดเส้นตั้งฉากก็คือ ส่วนของเส้นตรง AO ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้ความสูงก็คือเป็นความสูงของส่วนของเส้นตรง AO ก็คือ 2.6 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาตัวอย่างในหน้าที่ 13 นะคะ คุณครูจะทำข้อคี่ส่วนนักเรียนเนี่ยไปฝึกข้อคู่นะคะ หน้านี้นะคะเขาจะให้เขียนส่วนของเส้นตรง แสดงส่วนสูงพร้อมกับวัดความสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆไปเตรียมไม้ฉากนะคะ ถ้าเราจะวัดส่วนสูงนะคะ เราควรจะมีไม้ฉากด้วย สำหรับข้อ1นะคะ จะกำหนดให้ส่วนของเส้นตรงบสเนี่ยเป็นฐาน ดังนั้นเราจะได้จุดพเนี่ยนะคะ เป็นจุดยอดมุม เด็กๆก็เอาไม้ protractor นะคะ วางที่จุดยอดมุมนะคะ แล้วก็ให้พอดีกับฐาน จากนั้นนะคะ เด็กๆก็วาดส่วนของเส้นตรงจากจุดยอดมุมลงมาที่ฐานนะคะ เด็กๆก็จะได้ส่วนของเส้นตรงมา1เส้น ก็คือส่วนของเส้นตรงพอนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาวัดความสูงนะคะ เด็กๆก็ไปใช้ไม้บรรทัดของเด็กๆเนี่ยวัดความสูงนะคะ ซึ่งมีความสูงเท่ากับ4เซนติเมตรค่ะ เราก็เอาความสูงมาตอบ ตรงข้อคำถามนะคะ ต่อมาในข้อที่3นะคะ เขากำหนดให้ส่วนของเส้นตรง SD เนี่ยเป็นฐาน เด็กๆก็จะได้จุด B นะคะ เป็นจุดยอดมุม ก็เตรียมไม้ฉากมาเลยค่ะ เอามาวาง ลากจากจุดยอดมุมลงไปที่ฐานนะคะ เราก็จะได้ความสูงมา1เส้นนะคะ ดังนั้นไปเอาไม้บรรทัดมาวัดความสูงนะคะ ได้ความสูงคือ 4.6 เซนติเมตรนั่นเอง ต่อมาสำหรับข้อที่ 5 นะคะ เขากำหนดให้ส่วนของเส้นตรงกบเป็นฐาน ดังนั้นเราจะได้จุดยอดคือจุดทอ แต่เด็กลองสังเกตดีๆว่าจากจุดทอเนี่ยนะคะ มันวาดไม่ได้นะคะ เอาไม้โปรเทคเตอร์มาวาง เอาไม้ฉากมาวางนะคะ มันไม่สามารถวาดรูปได้นะคะ ดังนั้นเราก็จะต่อเส้นลงไปนะคะ ต่อเส้นลงไปก่อน จากนั้นเราก็จะเลื่อนไม้โปรเทคเตอร์มาให้ตรงกับจุดยอดมุม แล้วค่อยวาดความสูงนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือวัดความยาวนะคะ เด็กๆก็เอาไม้บรรทัดมาวัดความยาว ได้ความสูงเท่ากับ3เซนติเมตรนะคะ เด็กๆก็ตอบ3เซนติเมตรนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูอยากฝากให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจนะคะ ตั้งใจทำการบ้านนะคะ Thank you for your watching นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ